รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนชิประบบไฟให้กับ Garmin Forerunner 245 เสร็จเรียบร้อยนะครับ กลับมาชาร์จไฟเปิดเครื่องติดได้ตามปกติสายชาร์จของลูกค้าเองไม่ได้มีปัญหานะครับ ชาร์จไฟกินกระแสได้ตามปกตินะครับ อันนี้ชาร์จไฟเข้าที่ 88% นะครับ ต่อสายชาร์จเซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานได้ตามปกติ นำไปจับสัญญาณ GPS นะครับ ตั้งเวลาเป็นปัจจุบัน รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ ปุ่มเลื่อนลงเลื่อนขึ้นนะครับทำงานได้ตามปกติ เดี๋ยวเรารอให้เซ็นเซอร์ heart rate วัดอัตราการเต้นหัวใจให้ได้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้า ก็ตรงนี้เซ็นเซอร์ heart rate ทำงานได้ตามปกติแล้วนะครับ วัดอัตราการเต้น ได้ปกติกำลังทำการประมวลผลนะครับ ก็ตรงนี้ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ ก็ต้องแจ้งให้ทราบเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ ว่าเครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ เขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถที่จะใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกตินี่ คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อมนะครับ ส่วนดุลพินิจของลูกค้าจะนำไป ลุยกิจกรรมเหมือนเดิม อันนี้ก็อยู่ที่ลูกค้านะครับพอตรงนี้เราก็ได้แจ้งให้ทราบนะครับ ก็มอเตอร์สั่น เมื่อเสียบสายชาร์จขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกติ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้า ขอบคุณมากนะครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการใช้อะไหล่Garminแท้ 100%ครับ ขอบคุณมากครับ